สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีเรื่องจากทางฟากเยอรมันมาเล่าให้ฟังกันครับ กับการประกาศยกเลิกรายงานแนวโน้มภาคผลิต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา หลายคนคงทราบดีว่าเยอรมนีเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้านวิศวกรรมที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก ทำให้ความเคลื่อนไหวในแวดวงการผลิตของเยอรมันสร้างแรงกระเพื่อมไปยังประเทศอื่นๆ ซึ่งรวมไปถึงข่าวที่เพิ่งออกมาว่า วี ดี เอ็ม เอ หรือสมาคมอุตสาหกรรมวิศวกรรมเครื่องกลเยอรมัน ซึ่งมีสมาชิกกว่า สามพันสี่ร้อย บริษัท ไม่รายงานตัวเลขแนวโน้มภาคการผลิตของปี สองพันยี่สิบสอง นี้แล้วครับ ได้ยินแบบนี้แล้ว ก็ทำให้หลายฝ่ายหวั่นวิตกเลยทีเดียว ในช่วงต้นปี วี ดี เอ็ม เอ คาดการณ์การเติบโตของภาคการผลิตไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปรับลดเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม แต่สถานการณ์ก็ย่ำแย่ลงกว่าคาดการณ์ ซึ่ง วี ดี เอ็ม เอ เห็นว่าสถานการณ์ต่างๆ มีความไม่แน่นอนสูง ทำให้ยากต่อการคาดการณ์แนวโน้ม วี ดี เอ็ม เอ จึงไม่รายงานตัวเลขคาดการณ์ของปีนี้แล้วครับ ประธาน วี ดี เอ็ม เอ เปิดเผยว่าวิกฤตที่รุนแรงที่สุดสำหรับภาคการผลิตในปีนี้ คือการขาดแคลนชิ้นส่วนท่ามกลางวิกฤตอื่นๆ ทั้งวิกฤตเงินเฟ้อ การล็อกดาวน์โควิดในจีน และความปั่นป่วนของซัพพลายเชนทั่วโลก ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวในวงกว้าง การเติบโตจึงไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ ซึ่งการล็อกดาวน์ในจีนมีบริษัทเยอรมันที่ได้รับผลกระทบมากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องหยุดการผลิตทั้งหมด ทำให้การผลิตลดต่ำสุดในรอบ หก เดือนอีกด้วย สำหรับชิ้นส่วนที่ประสบปัญหาขาดแคลนอย่างหนัก คือชิปเซมิคอนดักเตอร์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าหลายโรงงานของเยอรมนีเริ่มมีการขาดแคลนโลหะและพลาสติกกันแล้วครับ นอกจากนี้ยังมีข้อกังวลถึงผลกระทบจากการหยุดส่งก๊าซของรัสเซีย ซึ่งจะทำให้ซัพพลายเชนได้รับผลกระทบที่รุนแรงขึ้น และอาจนำไปสู่การขาดแคลนชิ้นส่วนเพิ่มเติมอีกหลายชนิดก็เป็นได้ โดยในไตรมาสแรกที่ผ่านมา สงครามรัสเซียยูเครน ส่งผลกระทบต่อการส่งออกเครื่องจักรเยอรมันเป็นอย่างมาก ทำให้ตัวเลขส่งออกไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ เติบโตเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันในปีก่อนหน้า ซึ่งเป็นปีที่มีวิกฤตโควิด ครับ ผมเชื่อว่าอุตสาหกรรมการผลิตบ้านเราก็มีความเสี่ยงท่ามกลางสถานการณ์เหล่านี้เช่นเดียวกัน ยังไงซะ ปีนี้เราก็อาจจะยังต้องวางแผนแบบ conservative ไว้สักหน่อยครับ แต่หากใครที่เห็นโอกาสแล้วก็คงไม่ต้องกังวลอะไรมาก สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับท่านใดที่สนใจฟังรายการครั้งถัดไป สามารถกด Subscribe ได้ที่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ